มหาสมุทรครับ ยังคงเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความลับที่มนุษย์ยังไม่เคยค้นพบ ใต้ผืนน้ำสีคราม อาจมีเมืองโบราณที่ถูกลืม ซ่อนอยู่มานับหมื่นปี รอคอยให้เราไปไขปริศนา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Unranked ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเรื่องราวแปลกๆ และทฤษฎีสมคบคิดเขย่าโลก วันนี้ผมพร้อมแล้ว ที่จะพาคุณไปเจาะลึกความลึกลับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชวนให้สงสัย และในวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ใต้ทะเลลึก ใกล้กับชายฝั่งของประเทศญี่ปุ่น เพื่อค้นหาปริศนาแอตแลนติสแห่งญี่ปุ่น หรืออนุสรณ์สถานโยนางุนิ โครงสร้างหินใต้น้ำมหึมาที่ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไร มันก็ดูคล้ายเมืองโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำ เรื่องราวของอนุสรณ์สถานโยนางุนิเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ เมื่อนักดำน้ำคนหนึ่ง ชื่อ คิฮาจิโร่ อาระทาเกะ ได้ดำน้ำนอกชายฝั่งทางใต้ของเกาะโยนางุนิ ซึ่งเป็นเกาะที่อยู่ทางตะวันตกสุดของหมู่เกาะริวกิวประเทศญี่ปุ่น เขากำลังดำน้ำเพื่อหาสถานที่ใหม่ๆสำหรับดูปลาฉลามหัวค้อน แต่สิ่งที่เขาพบ กลับทำให้เขาต้องหยุดนิ่งด้วยความตะลึงครับ ตรงหน้าของเขาคือโครงสร้างหินขนาดมหึมาที่ดูราวกับบันไดพีระมิดและกำแพงขนาดใหญ่ มันดูเป็นระเบียบ มีเหลี่ยมมุมที่คมชัด และพื้นผิวที่ดูเรียบเนียนผิดธรรมชาติของหินที่ถูกกัดเซาะด้วยน้ำทะเล การค้นพบนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในหมู่นักดำน้ำและนักโบราณคดี ไม่นานนักครับ ข่าวลือเรื่องแอตแลนติสแห่งญี่ปุ่นก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่วโลก อนุสรณ์สถานโยนางูนิครับ มีขนาดใหญ่มาก ยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร กว้าง สี่สิบ เมตร และสูง ยี่สิบเจ็ด เมตร ที่น่าทึ่งคือมันประกอบไปด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันดูคล้ายขั้นบันไดหินขนาดใหญ่ที่ไล่ระดับลงไปราวกับบันไดพีระมิด แท่งหินขนาดมหึมาที่มีผิวเรียบแบนคล้ายจัตุรัสหรือลานพิธี ช่องทางเดินรูปตัว แอล ที่ดูเหมือนทางเดินในอาคาร กำแพงหินตั้งฉากที่ดูเหมือนการแกะสลักอย่างจงใจ และที่น่าสนใจที่สุดครับ มีรายงานพบว่ามีบางส่วนที่คล้ายหน้าคน สัตว์ และภาพแกะสลักอื่น ๆ ที่ดูเหมือนงานฝีมือของมนุษย์ ศาสตราจารย์มาซาอากิ คิมูระ นักธรณีวิทยาทางทะเลจากมหาวิทยาลัยริวกิวครับ เป็นหนึ่งในผู้ที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า โครงสร้างนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ ท่านได้สำรวจพื้นที่นี้มามากกว่า ยี่สิบ ปี และให้เหตุผลสนับสนุนหลายข้อครับ ข้อแรกคือความสมมาตรและเหลี่ยมมุมที่ผิดธรรมชาติ ธรรมชาติมักสร้างหินที่มีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ แต่โครงสร้างโยนางูนิมีมุมฉากที่แม่นยำ และเส้นที่ดูเหมือนการตัดแต่ง ข้อต่อมาคือร่องรอยการตัดแต่ง มีร่องรอยที่ดูเหมือนเครื่องมือตัด หรือร่องสำหรับระบายน้ำ คล้ายกับที่พบในสิ่งก่อสร้างโบราณบนบกครับ วัสดุที่ใช้ครับ หินทรายที่ประกอบเป็นโครงสร้างนั้นเป็นหินในท้องถิ่น ซึ่งเป็นวัสดุที่นิยมใช้ในการก่อสร้างของอารยธรรมโบราณครับ ข้อต่อมาครับ การเปรียบเทียบกับสิ่งก่อสร้างโบราณอื่นๆ โครงสร้างบางส่วนมีความคล้ายคลึงกับพีระมิดของชาวมายัน หรือสิ่งก่อสร้างโบราณในเมโสโปเตเมียที่ถูกค้นพบ ต่อมาคือหลักฐานด้านโบราณคดีครับ ศาสตราจารย์คิมูระอ้างว่ามีการพบร่องรอยสิ่งที่ดูเหมือนภาพแกะสลัก รูปสัตว์ และใบหน้ามนุษย์บนผนังหิน ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งบอกว่าต้องมีมนุษย์มาเกี่ยวข้อง หากโครงสร้างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงนะครับ นั่นหมายความว่าอารยธรรมที่สร้างมันต้องมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างเหลือเชื่อ และที่สำคัญคือมันต้องถูกสร้างขึ้นเมื่ออย่างน้อย หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว หรืออาจจะ สองหมื่น ปีที่แล้ว เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ระดับน้ำทะเลยังต่ำกว่าปัจจุบันมาก และพื้นที่นี้ยังอยู่เหนือน้ำ นั่นหมายถึงอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าอารยธรรมเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์เสียอีก แน่นอนครับว่าทุกปริศนาย่อมมีอีกมุมมองหนึ่ง นักธรณีวิทยาหลายคน โดยเฉพาะจากสถาบันหลักๆ ยังคงเชื่อว่าอนุสรณ์สถานโยนะงุนินั้น เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเล กระแสคลื่น และกระบวนการทางธรณีวิทยามานับล้านปี ข้อโต้แย้งหลักๆที่พวกเขาหยิบยกขึ้นมาคือ หนึ่ง การกัดเซาะตามรอยแตกของหิน หินทรายและหินโคลนบริเวณนั้น มีคุณสมบัติที่แตกเป็นแนวระนาบและแนวตั้งได้ง่ายตามธรรมชาติ เมื่อถูกทะเลกัดเซาะเป็นเวลานาน ก็จะเกิดรูปร่างคล้ายบันได หรือแท่นหินที่มีเหลี่ยมมุมขึ้นมาได้เอง เหมือนที่พบได้ในภูมิประเทศบางแห่งบนบกครับ ข้อโต้แย้งต่อมาคือ ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจน ไม่มีใครพบเครื่องมือโบราณ โครงกระดูก หรือวัตถุทางวัฒนธรรมอื่นๆ ที่จะยืนยันได้อย่างชัดเจนว่านี่คือเมืองที่เคยมีมนุษย์อาศัยอยู่ การพึ่งพาเพียงรูปร่างของหินอาจไม่เพียงพอ ข้อโต้แย้งต่อมาคือภาพแกะสลักที่ไม่ชัดเจน ภาพแกะสลักรูปหน้าคนหรือสัตว์ที่ศาสตราจารย์คิมูระอ้างถึง ยังคงเป็นข้อถกเถียง และยังไม่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการจากนักโบราณคดีส่วนใหญ่ เพราะมันอาจเป็นเพียงแค่รูปร่างของหินที่บังเอิญคล้ายคลึงเท่านั้น ข้อโต้แย้งต่อมาคือความคล้ายคลึงของโครงสร้างหินธรรมชาติอื่นๆ มีตัวอย่างของโครงสร้างหินตามธรรมชาติอื่นๆบนโลกที่ถูกกัดเซาะจนมีรูปร่างคล้ายสิ่งก่อสร้างของมนุษย์ เช่น ฟอร์เมชันหิน ในอุทยานแห่งชาติต่างๆ ที่ดูคล้ายรูปปั้นหรือสิ่งปลูกสร้างโบราณ นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ครับชี้ว่าการมองเห็นโครงสร้างเหล่านี้เป็นสิ่งก่อสร้างของมนุษย์ อาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เรียกว่า แพเรโดเลีย คือการที่สมองเราพยายามหาลวดลายหรือรูปร่างที่คุ้นเคยในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เหมือนกับการที่เราเห็นรูปหน้าคนบนก้อนเมฆหรือเห็นลวดลายบนผิวดาวอังคารนั่นเองครับ แม้จะมีการสำรวจและวิจัยมานานหลายสิบปี แต่ปริศนาของอนุสรณ์สถานโยนางูนิก็ยังคงไร้คำตอบที่ชัดเจน และได้รับการยอมรับอย่างเป็นเอกฉันท์จากนักวิชาการทั่วโลก มันยังคงเป็นสมรภูมิทางวิทยาศาสตร์ ที่ความเชื่อและข้อเท็จจริงปะปนกัน ถ้าหากนี่เป็นสิ่งก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นจริง มันจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อารยธรรมมนุษย์ไปตลอดกาล เพราะมันจะบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของอารยธรรมที่ก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในยุคที่โลกยังปกคลุมไปด้วยยุคน้ำแข็ง แต่ถ้าเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ มันก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความน่าทึ่งของธรรมชาติ ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างเหลือเชื่อจนมนุษย์ต้องฉงน ปริศนาแห่งแอตแลนติสญี่ปุ่น หรืออนุสรณ์สถานโยนางูนิ ยังคงดำรงอยู่ใต้ผืนน้ำ รอคอยการค้นพบ และคำตอบที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับ เมื่อได้เห็นภาพและฟังข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว คุณคิดว่าโครงสร้างใต้ทะเลลึกแห่งนี้ เป็นผลงานของธรรมชาติที่ถูกกัดเซาะ หรือเป็นซากปรักหักพังของอารยธรรมโบราณที่สาบสูญกันแน่ แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง The Unranked เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแปลกๆ และทฤษฎีสมคบคิดอื่นๆ ที่จะทำให้คุณต้องคิดตาม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ